ของต้นไม้ แต่งทุกปีอะตัดทุกปีไม่ได้แต่งตัด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงจุดพักที่
ท่านพนมมือได้
4 คิดว่าจะพักเที่ยงกันที่นี่นะครับ ที่พระตำหนัก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
ขาดวันที่ 8 มาสู้ๆนะปี
คนที่ใส่เสื้อดำนะครับ ยืนอยู่คนนี้นะครับคือคนสวยชุมพร ป้าเอื้ออารีแจ่มผล ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ครับคุณป้าแหม
ต้องใจมาก แต่เด็กอยากเรียนดำน้ำมาก
แล้วก็พี่คนใส่หมวกครับแนะนำตัวหน่อยครับ
กล้วยที่สวนเองเลย
พี่ปุ๊นะครับ
ไม่ต้อง
มาเอื้องรุ่น 459 แล้วก็บาวาร่ารุ่น1แต่บอกว่าไม่ค่อยปกติถ้ารุ่น1เนี่ย
อันนี้กล้วย
ครับ
ปลอดสารเคมี
พี่เดชาคู่เพียรของผม นี่ครับแสบครับ
ครับผม
แสบมาเบื้องรุ่นอะไรนะ
รุ่น452ครับ
452 แล้วคนนี้เมียแสบรุ่นอะไรครับ
ไม่ได้เข้า
อันนี้รุ่นอาศัย
รุ่นพลอยอาสา
452มาเลยครับ
นี่น้องบอลนี่พี่บี นี่น้องพีมอยู่กันครบหน้า นี่คนหนึงครับ
ครับผม จำครับ อาสา0 บาทครับสิทธิ์มาเอื้องเหมือนกันครับ รุ่นแรกครับผม
อีอาสา0 บาทรุ่นแรกนี่พี่เอมาปอกพี่จวบอยู่ครบนะครับ7 คนแล้วก็ทีมงานไทย PBS นะครับ
ไม่ค่อยมีขน
อันนี้เขยาวครับ
เล็บมือนางพื้นๆโบราณเลยเนี่ย มันจะมีขนที่ลูกนิดนึง
เนี่ยครับช่วยให้ความรู้กับผู้ชมทางบ้านด้วยครับว่าอะไรคืออะไรครับ
แสบจัดการ
ก่อนอื่นต้องบอกว่ากล้วยเล็บมือนางนี่นะครับ ตรงนี้ก็มีครับพี่หนาตรงนี้ กล้วยเล็บมือนางเนี่ยถ้าเป็นพันธุ์ที่เขาปลูกขายกันทั่วไปเนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่ไม่ค่อยมีขนที่ลูก แต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่พื้นเพของชุมพรเนี่ยเขาจะมีขนปุยๆลักษณะเหมือนตรงที่ขั้วผลนี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้จะมีขนปุยๆตามลูกด้วย อันนั้นลูกจะเล็ก แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์กับการตลาดเขาก็จะไม่ค่อยปลูกกันแต่รสชาติไอ้นู่นจะหวานกว่า แต่ถ้าพื้นๆก็คือมีพันธุ์เดิมๆก็คือมีตัวเดียว
คือต้องบอกพูดง่ายๆว่า คนไทยจะไม่ชอบของดั้งเดิม เพราะฉะนั้นต่อไปรากก็จะไม่มี
ราก
อะไรก็กล้วยน้ำว้า เหมือนกล้วยน้ำว้าชุมพรเนี่ยที่อำเภอที่ตำบลท่ายางเนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยเลยตรงนี้ไปหน่อย เป็นกล้วยน้ำว้าที่อร่อยมาก แต่ปรากฏว่าไม่ตอบโจทย์คนไทยเขาต้องกินลูกใหญ่ ๆ เท่านี้ กูก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ปรากฏว่าจริงๆมันก็อร่อย
คนไทยไม่ชอบเล็ก
เกรงใจ
เราชอบไปรู้สึกว่าพอเป็นกล้วยเล็บมือนางมันจะมีเม็ดเยอะเม็ด
ไม่ กล้วยเล็บมือนางจะไม่มีนะ
ไม่มีเม็ดนะ
ไม่มีนะ
เล็บมือนางมันจะเป็นไส้เม็ดเล็กๆนิดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเม็ดเนี่ยต้องลองกล้วยน้ำว้าสวนใบชัย
ลำปางก็มาที่บ้านแล้วก็เอาหน่อไปปลูก
เมื่อไหร่
อาจจะเพราะว่าเป็นเจอกล้วย
มาเป็นเนี้ยปุ๊บลูกออกมาเป็นกล้วย
อาจจะเป็นเพราะเป็นกล้วยป่าเพราะไม่
นางอะไร รสชาติ
อ๋อใช่ครับ
ใช้ไม่ได้เลย
เพราะว่าคนอย่างผมเนี่ย
ไม่หวานเลยแต่คนก็กินเพราะคนไม่
อย่างผมเนี่ยก็จะมีความเชื่อมาตลอดว่ากล้วยเล็บมือนางจะมีเม็ด
เคยกินไง ไม่มี
เนี่ย
กล้วยหมากก็
จริงๆเดี๋ยวนี้มันเขาอย่างนี้ครับไอ้กล้วยเล็บมือนางเนี่ยเขาเอากล้วยป่าไปตัดต่อพันธุกรรม เพื่อที่จะให้กล้วยป่าเนี่ยเพราะธรรมชาติมันจะหวานหวานจัดมาก
ปิดเสียงยัง
ไม่ปิดครับเราถ่ายไลฟ์
ไอ้นั่นคือต้องบอกว่าคนแก่คนนี้บอกว่า
เต็มตัวเลยเต็มที่
เป็นความคิดที่จันไรมากที่ทำลายสายพันธุ์ทำลายรากเหง้า
คือสายพันธุ์ดั้งเดิมใช่ไหม
อ่ะอีกทีอีกทีอีกที
อีกทีอีกที
จริงๆมันทำลายรากเหง้าเลยนะรากเหง้าเราหายหมดจะต้องเอาไปตัดต่อยนั่นตัดต่อยนี่ปรากฏไอ้จริงๆเดิมๆของเราหายไปไหนหายหมดรุ่นลูกน้องพีมจะไม่เจอไอ้สิ่งพวกนี้น้องพีมก็อาจจะเริ่มเลือนเพราะนานๆเจอ
อาจจะไม่ได้กิน
สรุปก็คือมันเป็นการตัดต่อพันธุกรรมที่ผมเพิ่งทราบไปเนี่ย
แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่มีเม็ดเนี่ยคือพันธุ์พื้นบ้านครับ
แต่เขาจะไม่ใช้คำว่าตัดต่อนะครับเขาจะใช้คำว่าพัฒนา
สายพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์
คืออะไรก็ตามแต่เถอะมันจะอะไรทั้งนั้นแหละ
ปรับปรุงพันธุ์จันไรแน่นอนเอ้ยไม่ใช่
ถ้าทำให้รากถ้ารากเหง้ามันหายนะมันไม่ใช่ละเพิ่งด่าเรื่องต้นไม้ไปเสร็จเมื่อกี้ด่าออกไป
แล้วก็มันมีอีกตัวนึงก็ถ้าเกิดว่ามัน
ช้อนใช่ไหมลูก
พร้อมกับกล้วย
ช้อนมีแต่มันเป็นช้อนกินข้าว
ไปผสมเกสรเมล็ด
อะไรค่ะ
อ๋อ
กล้วยอะค่ะ
อ๋อนึกว่าจะเอาช้อนตักไอ้นั่นตักไอ้มะพร้าว
สวยเชียว
มันเป็นอะไรที่บางทีเราก็บอกไม่ถูก
ใช่ครับ
ที่บ้านเนี่ยพยายามจะปลูกไอ้ที่ก็ปลูกไม่ได้น้ำมันท่วมตลอดเลย
มันจะแตกต่างกัน
นี่คือขนาดกินน้ำมะตูมไปเลยนะเรากินกล้วยต่อเนี่ยรู้เลยว่ามันหวานเราไม่ได้กินน้ำ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ
กล้วยแมลงมันจะชอบพอมันเริ่มงอมปุ๊บเนี่ยแมลงจะเริ่มมาแล้วเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีมันก็จะเริ่มมาวางไข่เร็วขึ้นเราก็จะได้กินไม่แค่ไม่กี่ลูกครับหนอนจะกินหมดก่อน
เฮ้ยเราของเราได้กินหมดนะที่บ้านเรา
แต่ตอนนี้
ถ้าที่ไม่ได้กินคือนกกิน
คือถ้าเกิดเหมือนกล้วยน้ำว้าที่สวนเนี่ยถ้าเกิดมันงอมขนาดนี้ครับปุ้มๆก็จะเป็นคนไปทำไซรัปกล้วยก็จะเอาไปแช่น้ำตาล
ก็ตอนนี้
แช่น้ำผึ้งอย่างเงี้ยครับ
ไซรัปหรือน้ำหมักกล้วย
น้ำหมักกล้วย
เออ
แล้วก็ต่อไปนี้ก็หมายความว่า
น้ำหมักกล้วยน้ำหมักกล้วย
ลองทำแบบที่ป้าว่าดูดิไอ้ใส่ถุงทับเอาเขียง
จะเป็นไวน์กล้วย
เอาของพี่เป็นไวน์แล้ว
กินเพลินนะกินเพลินลูกที่สี่แล้ว
ไอ้ปลา เอ้ยเข้ามากันแล้วเว้ย <laughs> นั่งพักตรงไหนอะ
ไม่ต้องรีบครับแม่ป้าออกบ่ายโมงนู่นน่ะบ่ายโมงครึ่งนู่นน่ะ
โอเค เดี๋ยวข้าวนัดเขา11 โมงแล้วก็ปลาไปทอดมัน
มันกลายลูกใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ มันสมบูรณ์แล้วครับแสดงว่า มันสมบูรณ์ครับ
เล็บมือนางนะ
ดินเป็นยังไงครับ
ใครยังไม่ได้ครับ
ดิน
พี่โป๊ะรอบบ้านผมเป็นลูกรัง
ลูกรัง
เป็นดิน
ลูกรังออกแดง
ใช่
ติดเป็นลูกรังแดงๆแล้วมันเป็นทรายแดงๆนิดนึง
ใช่
โอ้ทางของกล้วยเขาเลยครับ ตัวนี้อย่างนั้นเลย
ไม่เหมือน
ดินที่เป็นดินสีแดง มันจะมีธาตุเหล็ก
กล้วยเล็บมือนางต้องดินอย่างนั้นเลยครับ
อร่อยไหมพี่
ถ้าผมปลูกผมว่าเฮ้ยมันทำไมไม่เหมือนเดิมลูกใหญ่กว่าเดิมแต่ก็กินอร่อยอยู่ครับ
ตั้งชื่อใหม่เลยพี่เดี๋ยวนี้เขานิยมกันอย่างนั้นเพราะมันแตกต่างตั้งชื่อใหม่
อ๋อตั้งชื่อใหม่จริงๆก็คือมันก็คือกล้วยเล็บมือนางแหละ
ครับ
อย่าไปตั้ง
แต่พิเศษขึ้น ไม่ด้วยเขาขายกันตามงานเขาบอกต้องตั้งชื่อใหม่
ชื่อดอกไม้ใหม่เราบอกเอ้ยนี่กูมีความรู้สึกว่ามันดอกไอ้นี่เนี่ยกูเคยได้ยินน่ะ ก็ลองพิมพ์เข้าไปใน Google นะพิมพ์ชื่อนี้
ไม่มี
มีแล้วก็ออกมาดอก
เอาพูดดังๆดังๆให้ได้ยิน
ป้าขอแรงๆ
คือเขาตั้งขึ้นมาเพื่อการค้าไง ชื่อเนี่ยเป็นอะไรนะบริสมาลาเป็นชื่ออะไรนะประเภทเหมือนกับร่ำรวยเงินทองแก้วแหวนอะไรเงี้ยชื่อจะออกมาแบบนั้น
รวยเจ็ดชั่วโคตร
รวยเจ็ดชั่วโคตร
นั่นชื่อต้นไม้
กินกล้วยแล้วรวยเจ็ดชั่วโคตรเลยอะ แบบ Bird of Paradise ภาษาไทยเลยพุทธรักษา
ตัวใหญ่กว่าก็เห็น
อันนี้เดี๋ยวออกจากนี่ประมาณบ่ายโมงแล้วก็
แบบนึงนะ
ไม่เหมือน
พุทธรักษาก็แบบนึงนะ
ครับ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
3 วันอ่ะ
จริงๆชื่อดอกไม้ไทย
อัดโปรตีน
สวยเพื่อ เหมือนพวกสุพรรณิกา อะไรนะ
ไอ้นี่ชื่อเดิมนะ
ชื่อใช่ครับ
แต่ไม่ต้องอะไรไอ้ดอกม่วงม่วงบ้านป้า
ครับ
มันชื่อเครืออ่อนนะ เป็นไม้ป่าของทางเหนือเป็นเถาๆเอามาตั้งชื่อใหม่พวงประดิษฐ์แล้วกูก็ไปเถียงกับคนเหนือ ไม่ใช่คนเหนือเครืออพวงประดิษฐ์บอกไม่ใช่เนี่ยเขาก็ส่งมาให้ดู เราก็ต้องแพ้
ก็คือ
เขาก็เอาของจริงชื่อพวงประดิษฐ์
เวลาป้าไปเถียงเขาป้าดูพวกแล้วนะครับ บางทีเขาพวกเยอะกว่าป้าอยู่คนเดียว
คนสวยชุมพรไม่กลัว มีปากเป็นอาวุธ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้กลัวแล้ว
รุ่นนี้อย่าตีครับตีก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่อะไรนะวิ่งไม่ไหวไม่ใช่สู้คนนะ วิ่งหนีไม่ทัน
คู่ปรับสมัยเรียนไง ลูกศิษย์ถามมันใช่ไหม
ใครยังไม่ได้มะพร้าวครับ
ล่อไป2แล้วครับ
ใครยังไม่ได้มะพร้าว
จำได้ยังยัง
อยากกินเนื้อมากกว่า
ยังไม่ได้
เนื้อผ่าไหม
เดี๋ยวนะมะพร้าว
ผมกับป้าเอื้อเนี่ยเป็นไม้เหมือนไม้เมาตั้งแต่สมัย
นี่มันมีน้ำอยู่มันขอดู
เป็นครูกับลูกศิษย์อันนี้เป็นอาจารย์ ป้าเอื้ออยู่ฝ่ายปกครองไงแล้วผมเป็นเด็กที่เรื่องเรียนไม่เอา
เรียกพี่พบตลอด
จะออกทางรูรั้วทางประตูโรงเรียน
ก็มีให้กูไม่เข้ากูจะปีนรั้ว
เป็นลูกศิษย์อาจารย์เลยใช่ไหม
ครับใช่ครับแล้วเจอประจำ
เรียกเข้าเฝ้า
ผมนี่ขึ้นทันบน
เจอฝ่ายปกครองประจำ
แล้วพอมาเจอตรงนี้เจอกันอีกแล้ว
เจอคนละสถานะตอนนี้
แสดงว่าเราผูกกรรมกันตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ถูกต้องแล้วครับ
หนุกกว่าตอนนี้
เราไม่มีความบังเอิญครับในชาตินี้
ไม่มีครับ
รุ่นพี่ถ้าฝ่ายปกครองเรียกนี่เพื่อนบอกเลยขึ้นเฝ้าขึ้นเฝ้า
ไป คือเดี๋ยวหนังสือมาที่พ่อจนพ่อบอกไม่ไปแล้ว ไปจ้างวินหน้าโรงเรียนเอาแล้วกัน
เอานั่งนี่
อันนี้มันบอกว่าบางทีการที่เรียนเก่งก็ไม่ได้เจออาจารย์เป็นที่รักประจำนะ
จอ
แสบเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าป้าเนี่ยเป็นเด็กซ้ำชั้น
เอ้าแสดงว่าตรงกันแล้วครับผมก็ซ้ำแล้วครับ
ซ้ำชั้นคือว่าตอนนี้
เพื่อนเยอะนะ
เปอร์เซ็นต์ถึง500คะแนนคะแนนเต็ม ปลายปีเนี่ยคือ1,000คะแนน
โอ้ยกินน้ำมะพร้าวชื่นใจ2กระปุก สุดยอด
49.70
อันนี้นะครับคือ
คะแนนผ่านซ้ำชั้น1ปี
สิ่งที่เรา
ซ้ำชั้นไม่มี
อยากจะถ่ายทอดสื่อสารให้กับ
เรียนมศ2ซ้ำ
คนไทยทั้งประเทศนะครับว่า ของที่กินอยู่นะครับมะพร้าว กล้วยเล็บมือนาง
ต้องสอบ
กล้วยน้ำว้า
ต้องผ่าน
น้ำมะตูม
เด็กไม่จบไม่ได้เด็กติดรอ
ผ้าเย็น
เอาตรงนี้ก็เอาที่มึงอ่านออกไม่ออก
ไม่ได้ไปซื้อหาที่ไหนนะครับ เป็นจากเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ คนที่ทำงานตามศาสตร์พระราชามาเดินตามทฤษฎีบันได9ขั้นเนี่ย ปลูกเพื่อให้พอกินก่อน ไม่ได้ปลูกเพื่อขายเป็นอย่างแรกนะครับทำสี่พอพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น ของกินเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์ มะพร้าว มีให้กินไม่อดไม่อยาก
ในกระติก
นี่อยู่นี่
เคยชินกับเนี่ยก็เช็ค
ใช้ผืนใหม่นะดี
ใครที่กินน้ำมะพร้าว ในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วหวานหวาน
ช่วยกันคนละไม้
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกินอะไรเข้าไป แต่เนี่ยเรารู้ว่าปลูกมาจากเครือข่ายเรา เรารู้ว่าเขาไม่ได้ ใส่ปุ๋ยหวาน ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงแน่นอนนะครับ
ใหม่ใหม่ ผ้าเย็นเอสกิโม
สองแล้วครับสองแล้วครับ
ไอหิมะ
ฝึกไว้เดี๋ยวเวลาไปเป็นพี่เลี้ยง
นี่น้ำอะไร
มะตูมครับ
ผ้าเย็น
ผ้าเย็น
ลองเลยปั๊บ
เดี๋ยวป้าก็เอาไปวัดต่อ
น้ำมะตูมเนี่ยมันมีได้โดยบังเอิญนะได้วิธีการ ตอนนั้นไปเรียนเสร็จแล้วก็เอามะตูมปิ้งปิ้งเสร็จแล้วก็แช่น้ำคิดว่าก่อนนอนเนี่ยจะมาเอาขึ้น ปรากฏลืมจนถึงเช้า
เปลี่ยนผืนนะครับ
ปรากฏได้กลิ่นที่หอมมากกว่าเก่าเพราะฉะนั้นทางหัวก็เนี่ยทำแล้วก็ต้มพอต้มเสร็จแล้วก็
แช่ทิ้งไว้
เลยเช้าค่อยกรองน้ำเชื่อมทำต่างหาก
มันถึงหอมหวาน
หอมโอ้โหหอมชื่นใจหอม หอมหอมกว่าที่
มันหมุนอยู่
ได้โดยบังเอิญอ่ะ
ผิด ลูกบอลมันเสียมันเหมือนไอตัวถ่ายน้ำหนักมันเสีย
เปลี่ยนพื้น
เอาเอสกิโลมา เรามาเอง
ดึงนี่ถึงกับกะทิมากระจาย
คุยกับปุ๊เรื่องไอ้ผ้าเย็นเนี่ยต้องมีผ้าเย็น
พี่น้ำเปลี่ยนพื้นครับ
ปุ๊ซื้อผ้าเย็นแบบที่เป็นผ้าขนหนูอ่ะ
เอาสองผืนเลยไหม
ป้าหนาวแบบนี้ได้ไหมบอกเอาดิ คือสรุปแล้วเรา จ่ายน้อยมากแต่เป็นสิ่งที่ดียูสหมด
ช้อนนะช้อนช้อน นั่นน่ะช้อนในกล่อง
ที่หน้างานนี่น่าจะเป็น10 กว่า ที่โทรมาแล้วบางทีบางรายเรา
ใช่
คือไม่ได้แจ้งอะไรเลยก็
เหมือนคณะของวช
ปัจจัยอ่ะ แต่ก็น่าจะ
มาพอดี
ไหน
ที่เนี่ยรถทัวร์ที่3 คันเมื่อกี้ครับ
อ๋อเหรอ
คณะของวชวุฒิ
อ๋ออ้าวไม่
ตื่นตีเดี๋ยวน้องอาจจะตื่นตี 3พี่จะต้องตื่นก่อนตี 3:30นะ
ของพี่ออไปด้วยไหมลูกพี่ออไปด้วยไหมครับ
แล้ว
ไม่ได้ไป
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นพี่เลี้ยงอ่ะ ป้าก็จะคอยดูว่า
ใส่รหัส
ให้เรียกเข้าไป
ห้องแห้งมันโอ้โหรอบ
ที่พูดถึงที่มาเอื้องเหรอ
เขาไม่ได้นัดทุกอย่าง
อาจารย์กินเด็ก
ไปสิงห์บุรี
อย่างนั้นเนาะ
เอาไหม
เมื่อวานก็มีดู
ไม่ใช่ความบังเอิญ
เดี๋ยวไม่ใช่ต้องให้ป้ามาดูแลอีกที
เพลียตลอด
เพียตลอด
เพลียตลอด
ก็ไปทำความรู้จัก
ก็ เดี๋ยวเราจะพักทานข้าวกลางวันที่นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการปั่นครั้งนี้เราไม่ได้ปั่นเพื่อมารับบริจาคนะครับ เราปั่นเพื่อมาประชาสัมพันธ์ในการ save ชุมพรคาบาน่านะครับ save อย่างไง save โดยการลงขันกับทำธุรกิจ save ไปทำไมทำไมต้อง save ชุมพรคาบาน่าเดี๋ยวคืนนี้เรามาคุยกันนะครับ 2 ทุ่ม อภิรมย์สนทนาที่โครงการแก้มลิงหนองใหญ่นะครับเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเอาชนะธรรมชาติได้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปเห็นสภาพของหนองใหญ่ณปัจจุบัน หลังจากที่พระองค์ท่าน แก้ปัญหาให้กับชุมพรคนชุมพรน้ำไม่เคยท่วมอีกเลยน้ำไม่เคยแล้งด้วยนะครับเพราะมีหนองใหญ่หนองใหญ่ใหญ่มากจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันตอน พบไปเรื่อยๆนะครับเราก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากันครับขอพักผ่อนก่อนครับสวัสดีครับ